สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างเพจเพื่อแสดงรายละเอียดการสั่งซื้อสินค้านะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเราได้สร้างอะไรฮะสร้างหน้าเพจเพื่อแสดงรายการใบสั่งซื้อนะครับ ยังไม่ได้บอกรายละเอียด แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะเริ่มสร้างเพจย่อยนะครับเพื่อแสดงรายละเอียดนะครับโอเคนะวิธีการนะครับผมขอก๊อปเลยแล้วกันนะครับ ผมก๊อปจากเพจเดิมคือเพจ order ตัวนี้จะเป็น order ผมตั้งชื่อใหม่นะครับ order detail นะแล้วก็ <coughs> ลิงก์ตรงนี้นะครับลิงก์ในส่วน header นะผมขอเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น data relation back นะครับ ก็คือมันจะย้อนกลับไปที่หน้าเพจ order ธรรมดาอันนี้นะครับ และอีกปุ่มหนึ่งนะครับตรงนี้จะไม่ใช่ order new แล้วจะเป็น order detail order_detail นะครับ แล้วก็ underscore new ก็คือ new ตรงนี้จะเป็นสร้างรายละเอียดนะครับนะสร้างรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ รายการการสั่งซื้อตัวนี้นะครับภายในเมนผมเปลี่ยนเป็นรายละเอียดนะครับการสั่งสินค้า list view นะครับใช้อันเดิมไม่ได้ละนะก็เปลี่ยนนิดนึง list view order detail นะครับโอเคโอเคนะครับ ทีนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ เราจะสร้างเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ เหตุการณ์นั้นก็อยู่ในไฟล์ order.js นะครับสร้างเหตุการณ์และสร้างฟังก์ชันผมเริ่มจากการสร้างฟังก์ชันก่อนนะครับ ฟังก์ชันนะฮะ order detail นะแล้วก็ปิดครับปิดนะตรงนี้ใส่คอมเมนต์นิดนึงนะครับนะใน order detail นั้นจะมีอยู่ๆมันแสดงไม่ได้นะเราต้องเอา ID โยนค่า ID ให้มันนะครับ ประกาศค่าตัวแปรขึ้นมานะว่า URL detail นะครับ เท่ากับตัวแปรเดิมคือ URL บวกด้วยคำสั่ง cmd มีค่าเท่ากับ detail จากนั้น นะครับ จากนั้นทำอะไรเอ่ย จากนั้น string.ajax นะฮะภายในวงเล็บ ใส่ปีกกาเปิดปิด นะครับ กำหนดค่า URL นะครับเท่ากับ URL underscore dt แบบนี้นะครับ data type นะฮะข้อมูลที่อยากจะให้ส่งกลับมาให้ส่งกลับมาแบบ JSON นะครับแล้วก็ <coughs> ข้อมูลที่จะส่งไปนะครับผมจะ ใช้ ตัวแปรว่าใช้ชื่อตัวแปรว่า order นะครับ order id นะฮะ colon นะครับตัวแปร id นะครับตัวแปร id ก็คือตัวแปรที่รับค่ามาจาก ด้านบนตรงนี้ <coughs> ขอไปนะครับ โอเคนะครับ <coughs> cross domain นะตัวนี้เป็นจริงนะครับแล้วก็ cache นะตัวนี้ไม่เก็บ cache เอาไว้นะครับ เมื่อทำงานสำเร็จแล้วนะครับ ให้มาทำงานในฟังก์ชันนี้นะครับฝากค่าไว้ที่ตัวแปร x สมมุติประกาศตัวแปร list item สักอันหนึ่งนะครับ <coughs> ภายในตัวแปร list item นะครับ ให้ ขอโทษนะภายในฟังก์ชัน x ตัวนี้นะครับเราจะ วนรอบเพื่อ ดึงค่าออกมาอ่าน นะครับ ด้วย string.each นะ จากนั้นเราจะ นำค่า ของ list item ออกมานะครับ ดึงค่ามาจากตัวแปร x นะครับมาใส่ใน list item นะครับ tag a นะครับ tag link นะ ให้ปุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะคลิกได้นะครับแล้ว เขาเรียกอะไรเอ่ยคลิกแล้วเพื่อ ดูรายละเอียดสินค้า นะครับในแต่ละชิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับรายละเอียดสินค้าที่ว่านี้ก็จะเป็นชื่อของสินค้า โอเคนะฮะจาก ตารางฐานข้อมูลของเราเนี่ยรายละเอียดสินค้านั้นจะ ถูกเชื่อมโยงกับตาราง order detail นะครับ ภายในตาราง order detail นั้นก็จะมี มี field product ID นะครับที่ใช้เชื่อมโยงไปยังตาราง product นะครับในภายในตาราง product เนี่ยก็จะมี field ดังนี้นะก็คือ author ID price title ซึ่งเราได้เคยสร้างเพจเพื่อจัดการข้อมูลกับตาราง product ไปแล้วนะครับ เช่นกันนะฮะในเดี๋ยวเราจะสร้างวิวขึ้นมานะเพื่อจัดการข้อมูลตรงนี้ให้เรา โอเคนะตรงนี้เราจะใส่เป็นชื่อของหนังสือนะครับ ชื่อของ Product ฉะนั้นนะครับตรง list item ตรงนี้ก็จะแสดงด้วยชื่อของหนังสือก่อนนะครับ ใส่ v จุด title นะฮะบวกด้วย title เสร็จแล้วนะฮะใส่ colon นะครับใส่ v จุด auth นะครับ ชื่อผู้เขียนหนังสือผู้แต่งหนังสือนะครับ <coughs> แล้วก็ราคาดีกว่าบวกด้วยนะฮะบวกด้วย single quote 2 อันแบบนี้นะฮะแล้วก็ใส่ bracket เข้าไปนะฮะแล้วก็ใส่ single quote เข้าไปเครื่องหมายบวกอีก 2 อันนะฮะเราจะใส่ราคาสินค้าปรากฏอยู่ใน bracket นะฮะใช้ v จุด price นะครับใช้ v จุด price นะครับหวังว่า field มันคงไม่ชนกันนะผมเองก็ยังไม่ได้เช็คนะเพราะทำสดนะครับปิด tag A ปิด tag list item นะฮะและสิ่งที่ไม่ลืมนะครับ ภายใน list item ผมจะใส่คุณสมบัติ value เข้าไปนะแต่ตรงนี้เราจะใส่ v จุดตรงๆมันก็ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ double quote 2อันแบบนี้แล้ว ตามด้วย single quote 2อันแบบนี้นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายบวกอีก 2 อันแบบนี้ และภายในระหว่างกลางเราจะใส่ v จุด id นะครับไอ้ตรง v จุด id เนี่ย id ในที่นี้คือ id ของหนังสือนะฮะเป็น id ของหนังสือนะครับ <coughs> โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะจากนั้นนะครับ ถ้าทำงานเสร็จแล้วนะครับ ถ้าทำงานเสร็จแล้วผลทุกอย่างจะเก็บไว้ในตัวแปร li นะครับ เราจะเรียก lv order detail นะฮะ dot empty นะฮะ dot empty คือทำให้มันว่างซะ ว่างแล้วเขียนข้อมูลต่อท้ายด้วย list item นะฮะ dot list view นะครับ ภายใน refresh สักหน่อยนะฮะ โอเคนะนี่คือ ถ้าคลิกแล้วมันก็จะต้องแสดงรายการหนังสือออกมา 2 เล่มนะครับ ขอเช็คนิดนึง อ๋อ LV order detail ตัวนี้นะก๊อปเลย LV order detail ถูกไหม ถูกแล้ว โอเค นะนี่คือฟังก์ชัน ที่ใช้แสดงรายละเอียดของ สินค้าของเรานะครับ ผมพับเก็บไปก่อนนะฮะ จากนั้น เหตุการณ์เนาะเราจะสร้างเหตุการณ์กันละ ขอคั่นนะ เหตุการณ์เราจะสร้างเหตุการณ์การคลิก list item นะครับ list item บนอะไรเอ่ยบน list view order นะครับบน list view ของ page order นะอันนี้เพจเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ list view order อันนี้นะครับ เหตุการณ์นะครับ sharp lv เข้าไป lv underscore order นะครับ dot on นะฮะ dot on click นะคลิกที่ไหนคลิกที่ list item คลิกแล้วนะครับ มาทำอะไรนะก็ให้มาทำงานในฟังก์ชันนี้นะครับ ทำงานในนี้นะครับ event คลิกที่รายการสั่งซื้อ ถ้าคลิกแล้วนะครับให้ทำอะไร เราก็จะส่ง เราก็จะไปเรียก order detail ทันทีนะครับ order detail order underscore detail วงเล็บเปิดปิดนะ jQuery นะ this dot attribute นะครับ value นะ และ string dot mobile dot change page ไปยัง order detail โอเคนะครับ นี่คือทางฝั่ง controller นะฮะ ทีนี้ทางฝั่ง PHP ฝั่งโมเดลนะครับ ผมจะใช้ order ไฟล์ order.php นะฮะเราเขียนต่อท้ายคำสั่งเลยนะฮะ หลังปีกกานะฮะ else if นะครับ string cmd มีค่าเท่ากับ detail เปิดปีกกาและปิดปีกกาแบบนี้ detail ใช่ไหมนะฮะโอเค detail นะครับ ดูตรง tooltips แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นทำอะไรอ่ะ string sql เท่ากับยังไม่ได้สร้าง view <laughs> ยังไม่ได้สร้าง view เลย เอาเป็นเราสร้าง view กันก่อนแล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมมโนไม่ออกนะครับอ่ะนะจากเดิมนะคลิปที่แล้วนะฮะเราได้ view order นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะสร้าง view อีกอันหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยเลือก bookstore database นะครับ แล้วคลิกปุ่ม query นะครับ ผมจะใช้ Visual Builder นะครับโอเครอบนี้นะฮะเราทำงานกับทางฝั่ง ordering detail นะครับ เราทำงานกับฝั่ง ordering detail ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือนะ field นี้นะครับ ordering detail ordering ID นะครับ แล้วก็ordering ID product ID product ID นี้ product ID อ่ะใช้อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ title price other นะใช้นะครับ จำนวน แล้วก็ total นะครับ โอเค โอ้ใช้แทบทุก field เลยนะฮะโอ้จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้แทบทุก field อย่างนี้นะครับ มีวิธีหนึ่งนะครับ ขอไปนะ วิธีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากมานั่งติ๊กเลือกทีละอันนะครับ ordering นะครับ ordering detail อยู่นี่ order อยู่นี่ product อยู่นี่นะครับ ถ้าอยากจะได้ทุก field นะครับ ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้เครื่องหมายถูก มันก็จะเลือก select all ทั้งหมดนะฮะเลือกมาให้เลยนะครับ product ID นะฮะแต่ทางด้านนี้ผมเลือกเท่านี้ก็พอ เขียนนะชื่อ field ไม่น่าจะซ้ำกันนะครับแต่ไม่เป็นไร ถ้าซ้ำเดี๋ยวมาเตือนเองนะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม build query นะนี่คือภาษา SQL ที่มัน gen ออกมาให้ คลิกปุ่ม submit โอเค ไม่ชนกับอะไรนะครับ ก็ถ้าเราสร้าง view นะฮะมันก็จะได้ข้อมูลออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะ ผลการรันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ <coughs> โอเค เสร็จแล้วคลิกปุ่ม create view นะครับ view อันนี้จะเป็น view order detail นะครับ นะ ก็คลิก go นะครับ นะเราก็จะได้ แถบหน้าต่างทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นนะครับมี v underscore order underscore detail ตามที่ได้สร้างเอาไว้นะครับ จากนั้นทางฝั่งนี้นะครับ ทางฝั่ง โมเดลก็ต้องเรียกตามนี้นะครับ โอเค นะประกาศตัวแปร string order id นะครับ order underscore id นะครับตัวนี้เราจะได้จากการ get นะครับ get ค่า order id นะครับ จากทางฝั่ง view ฝั่ง controller ส่งมาให้ นะครับ ถ้าไม่แน่ใจเช็คก่อนนะครับ order id order id โอเคฮะ ในตัวแปรของ data โอเค ตรงกันนะครับ จากนั้น เขียนภาษา SQL เลย SQL นะ select star from v order detail v order detail นะครับ v underscore order detail โอเค นะครับ where order id เท่ากับนะ single quote 2 อันอย่างนี้นะครับ แล้วใส่ string order id อีกทีหนึ่งนะไอตัว string order id ก็คือค่าจากตัวแปรในบรรทัดที่ 18 นะครับ นะอย่าสับสนนะ ส่วน order id นี้คือชื่อของ field ในฐานข้อมูลMySQL ของเราเนี่ยอ๋อเป็น ordering underscore id ต้องเติม ing ด้วย ordering โอเคนะครับ จากนั้น query ซะ query ด้วย MySQL นะครับ ด้วยตัวแปร string SQL ตัวนี้นะครับ พอเรา query แล้ว Query แล้วเก็บผลไว้ในตัวแปร string rs นะครับ ผมประกาศตัวแปร string d เป็นตัวแปร array นะเอาไว้รอรับค่าและส่งออกไปนะครับ ในแต่ละแล้วเราจะใช้ while loop นะครับ while loop อ่านค่า string r นะครับ ตั้งชื่อตัวแปร string r mysql fetch associate นะครับ แล้วก็ string rs ให้ตัวแปร string d นั้นเก็บผลข้อมูลจาก string r แล้วทำอะไรเอ่ย echo สิครับ echo json encode string d นะจบแล้ว น่าจะได้นะ <coughs> ทดสอบยังไงนะครับ วิธีการทดสอบก็เหมือนเดิมครับ ในไฟล์ order.js นะฮะ ลอง control คลิกดูนะฮะ ก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้ก็ไม่แปลกนะ cmd นะฮะ เท่ากับ detail นะครับ ยังไม่พอต้องใส่ and order id เท่ากับ 1 โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้ก็นะมีการส่งข้อมูลกลับมานะครับแบบ JSON นะครับ ดังนั้นจะรันได้เลยไหมหนอ จะรันได้เลยไหม ยังรันทันทีไม่ได้นะครับ เพราะผมจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าหน้า order detail นั้นมัน visible ไหมนะครับ เอ๊ะ ต้องตรวจสอบไหม ไม่น่า ไม่ต้องตรวจสอบนะ เพราะว่าพอคลิกตรงนี้ก็ไปเปิดเพจ เปิดเพจก็จะสั่ง อ๋อ ต้องเช็คอยู่ดีนะ อ่ะ ถ้า jQuery นะครับ sharp order detail dot is visible นะครับ ถ้าเพจนี้แสดงหมดแล้วให้เรียกฟังก์ชัน order detail วงเล็บขออภัยนะ ขอลบทิ้งครับ รันเลยแล้วกัน ครับจัดการคำสั่งซื้อ นะครับ ก็ขึ้นมา A Shift F5 นะครับ ไม่ไปนะฮะ Control Shift I นะฮะ เปิดหน้าต่างดูซิเกิดอะไรขึ้น โอเค อันนี้มันอ่านข้อมูลได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยว list view list view list view order ชื่อตรงกันไหม เดี๋ยวผมขอไล่ก่อนนะครับ list view แล้ว list view order โอเค ชื่อตรง นะ lv underscore order on click ขอลองใช้ <coughs> console.log นะครับ ตัวนี้ขอดูหน่อยว่า ค่าที่พึงประสงค์นะครับ ค่าที่ต้องการคือ string this นะครับ dot attribute value คืออะไร นะครับ จัดการคำสั่งซื้อ เลือกมันก็ขึ้นนะ นะฮะ มันขึ้นเลขหนึ่งมาเนี่ย คือทุกครั้งที่คลิกก็ มันจะขึ้นนะครับ แสดงว่า โอเค มันรับรู้รับทราบละ <coughs> รับรู้รับทราบแล้วใช่ไหมนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งไล่ถัดไปนะ จุดถัดไป อันนี้ console.log นะ พยายาม ใช้เสร็จแล้วก็ปิดนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา นะ order ID นะ ตัวนี้ผมขอ console.log ตรงนี้เลยนะครับ ตัวแปร list item ดูซิว่ามันมีอะไรในนั้นนะครับ โอเค F5 โอเคนะลอง compile ใหม่ลอง refresh renew ใหม่นะครับ โอเค รายการคำสั่งซื้อนะครับ โอเคนะครับเพจรายละเอียดสินค้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีชื่อหนังสือชื่อผู้แต่งนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะมีอะไรฮะมี ราคานะครับ ทีนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมอาจจะตัด ชื่อผู้แต่ง ตัดราคาไปดีกว่านะครับ order js นะครับ ผม ใส่คอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับ โอเคราคาไม่ขึ้นแล้วนะครับ ลองคลิกดูโอเคนะมันก็ จะเห็นนะครับว่าชื่อหนังสืออะไร ผู้แต่งคือใครอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ โอเคนะครับสำหรับหน้ารายละเอียด นะการแสดงหน้ารายละเอียดของ การสั่งซื้อการสั่งสินค้านี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ